Loading Screen มันคือหน้าจอที่ปรากฏขึ้นมาเมื่อระบบกำลังดาวน์โหลดข้อมูล เพื่อจะสร้างประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่นที่สุด หน้าจอเหล่านี้เราสามารถจะพบได้ในระบบดิจิตอลทั่วไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ซอฟต์แวร์ แอปพลิเคชัน ตลอดไปจนถึงวิดีโอเกมที่พวกเราเล่นกันสำหรับเกมนะครับ ช่วงเวลาของ Loading Screen เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เกมกำลังดาวน์โหลดข้อมูลครับ ยกตัวอย่างเช่นแผนที่ ฉาก ตัวละคร หรือว่าข้อมูลสำคัญต่างๆ เพื่อให้เราเนี่ยเล่นเกมนั้นได้อย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุด ไม่ว่าจะเป็นเกมแนวไหน เกมบนแพลตฟอร์มอะไรเนี่ย ส่วนมากก็จะมี Loading Screen กันทั้งนั้นนะครับ เพียงแต่ว่ารูปแบบเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไป มีตั้งแต่เป็นรูปหลอดดาวน์โหลด เป็นวงกลมที่หมุนซ้ำๆ หรือว่าเป็นภาพกราฟิกคั่นเวลา หรือว่าบางเกมก็อาจจะขึ้นมาเป็น tips เป็นเคล็ดลับเกมสั้นๆนะครับ สุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่ผู้เล่นอย่างเราทำได้ ก็คือรอครับ รอไปเรื่อยๆ จนบางทีเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการหงุดหงิดกันได้ นี่แหละครับ มันคือข้อเสียประการใหญ่ๆ ที่ทำให้ใครหลายๆคนไม่ชอบ Loading Screen ครับ